สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งทุกทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โป๊ะเรือ ร้านอาหารยูเฟิร์นที่เกาะปันหยีครับ
ตกตรงนั้นเนี่ย หย่อนเอาไว้ก็ถ้าปลากินก็ดึงเลย เดี๋ยวไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยวมันตก เรือมาแล้วเนอะใช่ลำนั้นหรือเปล่า
ใช่อะ
จะได้ขนของแล้วตอนนั้น
อ๋อครับประมาณนี้
ปล่อยลอกฟิล์มไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่กลับไปเดี๋ยวไปที่ไหนภูเก็ตนะฮะ
เข้าภูเก็ตก่อนแล้วก็จะไปเกาะ พร้าว
อ๋อเกาะพร้าว
ปีนี้
โอ้โทษทีครับติดหัวนะโทษทีโทษที
ไม่เป็นไร
โทษที
เที่ยวนี้มันจะขึ้นรถลงเรือทั้งนั้นเลย
มีงานเดี๋ยวมีงานนะ
<laughs> นี่ครับ ข้างบนก็เป็นร้านอาหาร ข้างล่างเนี่ยครับที่เขาทำกันครับ เสาเต็มไปหมดนะครับทำบ้าน บนน้ำ แล้วงานร้านอาหารเขา เวลาเขา ทำเขาก็จะเอาเสาท่อ ตอกเข็มลงไปแล้วก็เทปูนกอง ก็ทำ เป็นคานไม้ครับเขาไม่ใช้ปูน จะเอาไม้
งานนี้คงมีแพพายสแกนอยู่
ที่เรามองเห็นนั่นเหรอ อยู่หลังเขาเนี่ย
เป็นเรือพายสเกนูให้นักท่องเที่ยว มาได้อยู่สักวันพายเรือสเกนู
ฮะ มาแล้วเหรอ พร้อมแล้วก็ไป
พร้อมแล้วนะคะขนของได้เลย
ขนของก่อน
ค่ะ สั่งใหม่ก็จะได้เจอกันใหม่นะคะ
<laughs> ใช่ลำนี้เหรอ ไม่ใช่ลำโน้นเหรอ นู่นลำโน้นลำโน้น ลำโน้นเขาจอดอยู่โน้น อันนี้เขาจะเอาของเขาลง นู่นเขากำลังลงมาน่ะ
อันนู้นเหรอ
เออ
อันนู้นเขาก็ต้องมานี่
เออ
อะไร ไม่ได้ยิงช่วงนี้ ออกกลับแล้วเหรอ ไปลำไหนลำนู้นเลย
เขาว่าจะเอาลำโน้นไปส่ง
ไอ้สู้สู้ สู้ เดี๋ยวไปส่งเขาสนามที่เดียว
ไปไหนมาเนี่ยครับ
ไปพายเรือมาครับ
โอ้ พายเรือพายเรือ
ซ้อซ้อซ้อ
พายเรือครับ
พายเรือพายเรือไงฝรั่ง
ครับ เสาเต็มไปหมดนะครับ เสาเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ
ระวังตกด้วยนะครับ เสาอะไรนะระวังด้วยนะครับ
นี่ครับวิธีการสร้าง บ้านบนน้ำครับเขาจะใช้ท่อซีเมนต์ ตอกลงไปแล้วก็เทปูนกอก
ติดต่อสอบถามได้
คานรับน้ำหนักขบวนเขาจะใช้เป็นไม้ครับ
ติดต่อรุชนาได้
กันขึ้นสนิม อันนี้ก็คือพนักงานของสุวรรณ
เชฟ
สุวรรณอิดโรย
เชฟกระทะอะไร
ตายแค่แล้วขนไปนู่น
ให้เราขนไปไหน
นู่นเขาไม่มีที่จอด
เขาบอกว่าหัวเสียบตรงนั้นเลย
หัวเสียบได้ หัวเสียบได้ค่ะไม่ไหว
ผมไปโน่นอีกเหรอ
คุณรามบอกเขาของไปนู่น เวรแล้วกู
ตายแล้วกูเวรกรรมแล้วกู ตายแล้วเข็นมา
เป็นรถเข็นแล้วเข็นแล้วมันตันเนี่ย
เอาคนก็คน ไปพนักงานชาวเกาะ พนักงานชาวเกาะเรากำลังจะขนของขึ้นเรือยอชต์ เราจะเอาลำนี้ไปครับนี่ครับลำนี้ครับที่เราจะไปกัน
เราจะไปแล้วครับ
ครับ ลำนี้ครับ โอเคครับ
เอาบอกให้ไปยก
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ